รู้เลยมันต้องเยอะ เป็นการระลอกดราม่าที่มาติดติดๆกันเลยแบบฮะลูกเก่าฉันยังไม่ทันวางเอาพี่เลียวสวัสดีค่ะ ลูกเก่ายังไม่ทันวางลูกใหม่มาแล้วอีกวัน มันมากเมื่อคืน
อ่ะนะ เดี๋ยวนะ แม่ปุ้ยคะถามถึงรอบ preliminary วันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะคะก็จะเรียนเชิญทุกๆคนค่ะทั้งแฟนคลับคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ เราจะไม่นั่งดูกันแบบเฉยๆลุ้นแบบเฉยๆอีกต่อไปแล้ว วันนี้เราจะต้องมาช่วยกันร้องและมาช่วยกันเต้นด้วยนะคะ เพราะว่าความสนุกเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปปกติแล้ว รอบ preliminary ในรอบชุดว่ายน้ำโอเคเพลงก็ต้องสนุกสนุกอยู่แล้ว แต่ว่าชุดราตรีเนี่ยวันนี้ก็เป็นการเอ่อฉีกแนวนะคะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงที่ช้า มันอาจจะเป็นเพลงที่สนุกเร้าใจ แล้วนางงามเขาต้องเดินออกมาแบบสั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 บเนี่ยมันจะทำได้หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปชมกันรับรองสนุกค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ในเรื่องอื่นๆอีกไหมคะแม
ค่ะ
ค่ะเอาเซอ่ร์ไพรส์เมื่อคืนก่อนค่ะแม่
เออ
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์เรื่องเมื่อคืนค่ะ
โอ้ ก็อันนั้นก็ยอมรับนะคะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าตอนเช้าตอนตอนเช้าเนี่ยก็ได้มีการเอ่อคุยกัน คือจริงๆอะพี่ปุ้ยไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าก่อน
น้องเขาแจ้งเมื่อไหร่คะ
น้องเขาแจ้งวันกลางคืน กลางคืนก่อนหน้าหนึ่งวันอะเขาเรียกอะไรนะ เมื่อวานยังไม่ได้แจ้งแจ้งวันก่อนเนาะกลางคืน ก็มาแจ้งกับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงของกอง บอกว่า เอ่อพี่ปุ้ยคะมีเรื่องนี้งี้ เราฟังแล้วเราเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วนะ คือคือตอนแรกก็ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวหรืออะไรเลย เราก็เบื่อความดราม่ามาก แต่อันนี้พี่ปุ้ยมองว่ามันไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าน้องเขาก็เอ่อมาบอกกับพี่เลี้ยงว่าเขาคิดดูแล้วเนี่ยเอ่อเขาอยากไปเรียนต่อนะคะ ไปเรียนต่อ แล้วก็เขาขอให้แบบว่าไม่ต้องพูดออกไป ไม่ต้องบอกพี่เลี้ยง ไม่ต้องบอกด้อมหรือแฟนคลับของเขาได้ไหม เพราะว่าที่ไม่บอกเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเขาคิดแบบเด็กๆอะว่าบอกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอ่อเขาจะเสียใจ พี่เลี้ยงก็มาบอกพี่ปุ้ยแค่นี้บอกต้องคุยอะก็เลยไปคุย ก็สรุปมาพี่เลี้ยงก็บอกว่าณวันที่เราให้เซ็นเอ่อสัญญาบันทึกข้อตกลง ซึ่งเวลาวันปฐมนิเทศอะไรเราจะจี้จะคือเขาเห็นตั้งแต่ใบสมัครแล้วล่ะค่ะว่ากฎข้อบังคับของกองประกวดทุกกองประกวดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ปรากฏว่าเอ่อพี่เลี้ยงกองก็บอกว่ามีน้องป๊อปแป๊ปปี้เนี่ยแหละที่เขาไม่ขอเซ็นด้วยเหตุผลว่าเขาอยากไปเรียนต่ออ่ะเราก็แต่ว่าไม่ให้บอกใครเขายินดีที่ว่าถ้าเขาตกรอบ ก็เขาจะสละสิทธิ์อ่ะพี่ปุ้ยว่าเอ้ยมันมันพูดกันคนละอย่างละรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้ ก็เลยนัดเอ่อน้องเข้ามาคุย เขาก็โอเคเขาก็บอกว่า อันที่หนึ่งพอเขาดูแล้วเนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาพูดเลยเขาไม่คิดว่ากระแสการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่อย่างนี้ โชว์มันใหญ่อย่างนี้ เขาเคยประกวดที่อเมริกามันก็สามวันจบ เขาบอกเขาบอกแม่ปุ้ยอย่างนี้เลย แล้วก็เขาไม่คิดว่ามันยิ่งใหญ่อย่างนี้ แล้วเขาก็คิดว่าเออเขาจะไปเรียนต่อดีกว่า เราก็บอกให้ you คิดดีๆนะ you มาถึงวันนี้แล้ว ตอนแรกน้องเขาบอกว่าเราสามารถที่จะไม่พูดอะไรได้ไหม คือเขาไม่อยากให้พี่เลี้ยงทีมของเขาเนี่ยเสียใจ ไม่อยากให้ด้อมของเขาเสียใจ เราก็บอกอ่ะแล้ว you มีวิธี manage ยังไงอ่ะเขาก็บอกว่า เราก็ถามเขาตรงๆว่า you คิดว่าตัว you เนี่ย เอ่อมีศักยภาพแค่ไหนเขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาเข้า top ห้าแน่นอน แต่ว่าเขายินดีคือเข้าไปแล้วเขายินดีที่จะสละ ไม่เอาอะไรเลย เงินรางวัลอะไรก็ไม่เอาเลย สละให้คนต่อไปมาเราบอกอันนี้ไม่ใช่แล้ว เราก็บอก you ตั้งสติดีๆนะอ่ะเรื่องที่หนึ่ง you บอกว่า passion ของ you you เพิ่งมาเจอในวันเนี้ย วันก่อน prelim สองวันเนี่ย you มีบอกว่า you มี passion ที่จะกลับไปสมัครเรียน น้องยังไม่ได้สมัครนะคะ น้องบอกชัดเจนแล้วน้องก็ เอ่อเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรให้เราด้วย เพราะว่าเรากลัวมากว่าวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันพูดกันไปพูดกันมาแล้ววุ่นวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็เขียน statement ให้เราสองหน้ากระดาษเต็มๆก็แต่ก็เขียนตามที่น้องพูดเลยอะค่ะว่า น้องยินดีน้องจะกลับไปเรียนหนังสือ เพราะว่าคิดดูแล้วก็อยากเรียนหนังสือมากกว่า เราก็บอกว่าอีกสิ่งหนึ่งเนี่ย เราต้องขออนุญาตอยู่เหมือนกันว่า เราจะเก็บเงียบไม่ได้ เพราะเราต้องซื่อสัตย์ต่อคนดู เราต้อง stop voting ทันที หมายความว่าถ้าคนดูรู้เขาก็ไม่โหวตแล้วว่า you ออกจากการประกวดแล้ว ส่วนการที่จะปล่อยให้ you เข้ารอบ เราคิดว่ามัน unfair to everyone เพราะว่าคนที่จะเข้า top ห้าต้องเข้าด้วยศักยภาพของเขา ไม่ใช่เข้าเพราะว่า คนนี้สละสิทธิ์แล้วเอามากองประกวดเอามาแทนเราบอกไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าเราเนี่ยจะโกหกทุกคนในโลกนี้เราทำไม่ได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกน้องว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก เราต้องคุยกับพี่เลี้ยง คุยกับแฟนๆ เราขอโทษเขาเสีย แล้วแม่ปุ้ยก็ เอ่อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลางคืนกลับมาเนี่ยเราจะคุยกัน แล้วแม่ปุ้ยก็ไปงานของไปดินเนอร์กับคุณเอ่อโมวาดนะคะก็ไปดินเนอร์กันพอกลับมา ความที่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องพูดเดี๋ยวนี้ ต้องเรียกมาคุยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าพี่เลี้ยงก็โอ้ยมากันขนเสื้อผ้ามาเต็มเลยอะแล้วก็มาด้วยแบบความหวังอะแม่ปุ้ยก็เรียกคุณโอพี่เลี้ยงเขามานะ ก็สงสารมากเลยอะคือเราไม่ได้ว่าน้องว่าอะไรนะเพราะน้องเขาก็ยังเด็กอะแต่ว่าพี่เลี้ยงเนี่ยมาด้วยแววตามีความฝันมากแล้วเราก็เรียกมาสัมภาษณ์ก่อนว่าเอ้าโอ แล้วโอไปรู้จักน้องได้ยังไงเขาก็เล่าว่าเขาตามน้องมาสองปีแล้ว แล้วน้องก็บอกบอกว่ามี passion ที่อยากจะประกวด แล้วเขาก็ทิ้งงานทุกอย่างเลยในช่วงของ Miss Universe Thailand เพราะต้องการที่จะปั้นเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ไปถึงฝันนั่นคือความสุขของเขาละ แล้วก็ไม่รับงานอะไรเลย แล้วเขาก็แววตาประกายมากอ่ะ เราก็บอกว่า อ่ะ น้องโอออกไปนั่งข้างนอกก่อนนะ ขอให้แม่ปุ้ยคุยกับแป๊ปปี้แป๊บหนึ่งขออนุญาตเขาก่อน แล้วก็เรียกแป๊ปปี้ลงมาคุยว่าแป๊ปปี้ um, may I ask you to tell everything for your พี่โอ your พี่เลี้ยง ขออนุญาตเขานะ แล้วเราก็สอนเขาด้วยว่า ถึงเราจะผิดพลาดเรื่องการแจ้งช้าคิดช้าไม่เป็นไรหรอก แต่เราต้องขอโทษเขาแป๊ปปี้เขาก็น่ารักเขาบอกเขายินดี ก็เลยเรียกพี่เลี้ยงเข้ามา แล้วก็นั่งเป็นล่ามให้มีพี่ปุ้ย คุณพ่อแล้วก็อินดี้ก็นั่ง แล้วก็มีพี่เอ็ม show director เราก็เขาก็พี่เลี้ยงเขาก็ คือเขานั่งมือสั่นเลยอะแล้วเขาก็พูดอ่อยๆว่าแม่ปุ้ยหนูควรต้องทำยังไง วันพรุ่งนี้หนูจะอยู่ยังไง แล้วหนูจะกดบอกใครก่อนเป็นคนแรก เพราะว่าการทำนางงามคนหนึ่งทุกคนรู้ดีว่ามันมีองค์ประกอบมากมาย เสื้อผ้าหน้าผมนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด จะแจ้งคนเหล่านั้นยังไง พี่ปุ้ยบอกตั้งสติค่ะลูกความจริงเท่านั้นก็คือความจริง แต่ก่อนอื่นใดก็ได้อธิบายทั้งหมดแล้วก็ให้แป๊ปปี้มาไลฟ์ขอโทษทุกคนอย่างที่ได้ยินกันไปนะคะ คือน้องไม่ได้เรียนหมอ น้องก็บอกอยู่แล้วเขาไม่เคยบอกว่าคำว่าด็อกเตอร์หรือ พี เอช ดี นั่นคือปริญญาเอกนะคะ ทางด้านเอ่อ business เอ่ออะไรนะที่น้องจะเรียนอะนะคะเออน้องบอกว่าน้องจะกลับไปสมัคร ยังไม่ได้สมัคร เราก็บอกไม่เป็นไร ถ้า you ไม่มี passion ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ปุ้ยมองอีกมุมหนึ่งมีหลายคนบอกว่าเนี่ย TPN ใจดี TPN แบบว่าไม่เด็ดขาดมันไม่ใช่นะคะ ในเมื่อดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ ดิฉันพูดตลอดว่าเราต้องการ empower ผู้หญิง และเราเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ เป็นคลังสมบัติที่ทนที่สุด แล้วก็จีรังยั่งยืนที่สุดคือการศึกษา ในเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเดินกล้าที่จะเดินเข้ามาสารภาพกับเราว่าเขาเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาอยากกลับไปเรียน แล้วทำไมเราจะไม่ให้เขากลับไปเรียน แล้วทำไมเราจะต้องไปปรับเขา การปรับเขาเขารู้ดีค่ะเขาก็ถามแม่ปุ้ยว่า you จะ sue I ไหมบอก I ไม่ sue you หรอก you ก็เหมือนลูก I คนหนึ่งการที่จะให้เขาไปเรียนหนังสือ แล้วต้องมา sue ให้เป็นแบบอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ปุ้ยว่ามันคนละประเด็นนะคะ และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจว่าเราอยากจะ empower กับทุกคนว่า ถ้าเขาจะไปเรียนไปเลย เพียงแต่ว่ามันต้องแยกแยกวาระกันอะเรียนก็ส่วนเรียนแต่ความรับผิดชอบที่มีต่อพี่เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยมันก็สอนเขาไปแล้วว่าให้คิดเร็วๆตัดสินใจเร็วๆ เพราะว่า you เป็นคนฉลาด you จะมาเพิ่งคิดในวันที่มันจะขึ้น prelim สองวันเงี้ยมันไม่ได้ แล้วก็มัน unfair กับผู้เข้าประกวดอื่นๆเขายอมรับหมดนะคะเขาน่ารักมากเขายอมรับหมดเลย แล้วก็ขอโทษขอโพยอย่างที่ได้ได้เห็นกันไปค่ะ
จะถอดบทเรียนจากในในครั้งนี้สำหรับปีหน้ายังไง
ก็ปีหน้าเนี่ยมันก็จะถามว่าบทเรียน เราก็คงจะต้องคุยปกติแล้วไม่เคยถามนางงามนะคะว่า you you จะทิ้งการประกวดกลางคันแล้วกลับไปเรียนต่อไหมมันมันมันคิดว่าไม่ ในหัวคิดไม่มีอะนะคะ ก็จะคงต้องถามว่าเธอจ้าเธอเรียนแน่ๆเพราะปีหน้าที่จะปรับแน่ๆแล้วนะ <laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอ่ะ เออ คิดว่าไม่ได้มงกุฎแล้วไปเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แน่ๆเลย มันไม่แฟร์กับใครทั้งสิ้นนะคะ ก็อันนี้จะถามว่าเป็นบทเรียนไหมเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบทเรียนหรอกค่ะมันก็เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็ตั้งสติแก้ไขกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำทันทีคือการพูดความจริงแล้วก็ให้น้องออกมาขอโทษแฟนๆเสียค่ะ
ล่าสุดแม่ปุ้ยได้คุยกับน้องหรือยังคะหรือแบบว่ามีการให้กำลังใจอะไรก่อนขึ้นโชว์อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ก็ไม่ได้ให้กำลังใจนะคะ จริง ๆ แล้วเราต้องแฟร์ด้วย อย่างเมื่อวานเนี่ยแม่ปุ้ยก็อ่านเอ่อข้อความเยอะไปหมดเลย จริงอยู่ทุกคนบอกสงสารแป๊ปปี้ คือสงสารเพราะเขาร้องไห้ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วไม่เขาไม่ได้ไปอะไรไม่ดีเลยนะ นี่คือทางเลือกที่เขาแบบว่าเขา happy เขามีความสุขกว่าเขาเป็นคนที่ make decision เอง พี่ปุ้ยว่าคนที่น่าสงสารที่สุดคือพี่เลี้ยงและทีมของเขาพี่เลี้ยงเนี่ยไปกู้สตังค์มาเลยนะ เพื่อจะมาทำนู่นนี่นั่นให้น้อง และ ทีมเบื้องหลังบ้านอีกนับสิบชีวิต และ แฟนคลับที่มานั่งเฝ้าเช้าสายบ่ายเย็นอยู่ที่โรงแรม โอ้โอซื้อขนมนมเนยมาด้วยความรักที่จะมาส่งพลังให้น้อง อันนั้นนะพี่ปุ้ยว่าน่าสงสาร เพราะว่าน้องก็มีความสุขในการที่จะตัดสินใจอย่างนี้ แล้วที่พี่ปุ้ยให้ขึ้นโชว์ preliminary ในวันนี้ พี่ปุ้ยบอกน้องว่าทำให้เต็มที่ เพราะ you จะได้โชว์ชุดที่ทุกคนน่ะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและกำลังสตังค์เนี่ยทำให้ you you ต้อง proudly present แต่แน่นอนนะ you สละสิทธิ์แล้ว ไม่ว่า you จะเดินดีแบบมงลงยังไง you ก็ไม่ได้คะแนนจากกรรมการสักคะแนนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้คุยกับน้อง ส่วนวัน final เนี่ยเอ่อ opening น้องคงจะไม่ได้ขึ้นโชว์แน่ เพราะว่าน้องไม่ได้ซ้อม เพราะว่าน้องบอกว่าเมื่อวานเอ่อ show director บอกว่าน้องบอกว่าเจ็บขา น้องก็นั่งเอ่อ เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ ก็คิดว่าเอ่อให้อยากให้สังคมมองทุกอย่างในมุมบวกอะค่ะ ถ้าเรามองกันแค่ว่า เอ่อเราต้องปรับเขาหรือต้องทำให้เขาได้รับบทเรียนพี่ปุ้ยว่ามันไม่สร้างสรรค์ในเมื่อเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้โกงนะคะเขาไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเขาผิดพลาดในการสื่อสารหรือในการรู้ใจตัวเองเนี่ยช้าไปนิดนึงซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับคนอื่นๆ แต่ว่านิสัยในกองในน้องก็น่ารักนิสัยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการอนุญาตให้เขาไปเรียน และการปรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคงทำไม่ทำให้ TPN ร่ำรวยขึ้นมาคิดคิดอย่างนี้นะคะ ก็ใครจะมองว่าอ่อนหัดหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าเราคิดว่าถ้าสังคมเนี่ยอยู่กันได้ด้วยความเข้าใจกัน ให้อภัยกันแล้วก็หยวนหยวนกันเนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่ที่สุด คิดอย่างนี้จริง ๆ ค่ะ
แม่ปุ้ยคะก่อนหน้านี้แม่ปุ้ยออกมาอะไรว่าจะมีตัวเต็งท่านแบบว่าบางท่านที่ไม่ได้เข้า ก็คืออันนี้ยังไง
ก็อันนี้อ่ะคือไม่ได้บอกเขาตุ๊บนะแต่บอกว่าอาจจะไม่ได้เข้า เพราะว่ามันก็มีทรายมาจากพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก่อนหน้าวันเดียวเองที่แม่ปุ้ยพูดอ่ะพอพี่เลี้ยงก็บอกว่า ยังไม่ชัวร์เพราะว่ามันอาจจะยังพูดกันไม่ชัดเจนอ่ะ ยังสื่อสารกันไม่ชัดเจน จนกระทั่งเอ่อก่อนเมื่อวานเนี่ยมันชัดเจน เพราะน้องก็ได้มาคุยกับแม่ปุ้ยเองว่าเขามีความสุขที่จะกลับไปเรียนเขาอยากเข้าฮาร์วาร์ดแต่
คือตัวเต็งคนนั้นที่แม่ไลฟ์ก็คือแป๊ปปี้
ก็คือก็คือใช่ค่ะ เพราะว่าแต่วันนั้นเราพูดไม่ได้เพราะเขาเดี๋ยวขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อนอย่างเงี้ยมันก็ แต่เราเป็นผู้ใหญ่เรารู้แล้วล่ะทรงนี้เนี่ย นะคะ
แต่ในกองก็ไม่มีสงครามนางงามถูกไหมครับ
ไม่มีนะคะไม่ไม่มีสงครามนางงาม ก็มีแต่นางงามพูดกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ว่าทุกคนก็รักกันน่ารักดีค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะแม่ แล้วก็ไปดูโพสต์สรุปนะคะนางเป็นคนที่